ครับเพื่อนๆสวัสดีครับเปียกก็มาส่งรถ ที่บ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นบริษัท T&TW Chemical นะครับผมก็ส่งรถกระบะตอนเดียวนะครับเรียบร้อยที่ลาดพร้าวนะครับผมตอนนี้เปียกก็จะกลับแล้วครับส่งมอบความสุขเสร็จแล้วเราก็ต้องกลับ นะครับผมต้องกลับไปทำหน้าที่ต่อครับเพื่อที่จะส่งมอบความสุข ให้เพื่อนๆหรือลูกค้าท่านต่อไปนะครับวันนี้มากับผู้จัดการเอครับผมนะครับ โอเคครับวันนี้เปียกไปก่อนนะครับแล้วพบกันครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วนะ แล้วพบกันครับผม <laughs>
เขาเดินนะครับ เราส่งรถบ้านลูกค้าแล้วก็เดินออกจากบ้านลูกค้านะครับ ไป นั่งรถแท็กซี่ปากซอยนะครับ ไปที่ SK ชัวร์ทำงานต่อครับวันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทีมงานเจ๊คกครับสายลุยนะครับ ลุยทุกที่ นะครับ ไม่ว่าลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ทีมงานเจ๊คกก็ไปส่ง รถให้ลูกค้าถึงที่เลยครับ นุชเซลเปียก อ้าว เราเดินไปปากซอยก็ไม่ไกลครับนิดเดียวเองครับ